อันนี้ถือได้ว่าเป็นเคสจริงที่ใช้แล้ว และอยากจะให้ลองดูอีกทีว่าใช้แล้วเห็นผลจริงมันต้องมีตัวเลขการันตี
อืม เออถูกต้องเราพูดกันถึงเรื่องวิทยาศาสตร์นะคุณผู้ชมไม่ใช่ไสยศาสตร์
ถูก เออ
ต้องมีผลยืนยันอันนี้คือตัวเลขของคุณลุงสมโพธก่อนที่จะไปตอนตอนก่อนที่จะทาน
อืม
มันเป็นยังไงพี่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 แบงค์หนูดูไม่ออกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยยังไงเนี่ยอันนี้คืออะไร
ใช่แล้ว ครับจริงๆก็ก่อนกินนะครับอ่ามันมีไอ้ตัวนี้มันเป็นค่าการทำงานของไตอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าครีเอตินิน
ครับ
ค่ะ
นะครับในคนปกติเนี่ยตัวเนี้ยต้องน้อยกว่าหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อืมนี่ขึ้นมาสองเลย
ตัวเนี้ยถ้าเกิดเกินหนึ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งไตยิ่งเสื่อม
ยิ่งน่ากลัว
อ่
เยอะเท่านั้น
อุ้ยแล้วดูแล้วดูนะของคุณลุง
า
ครับ
สมโพธขึ้นไปสองนะ
สองเลยอ่ะ
สองกว่าด้วย
สองกว่าเลยนะ
สูงมากอ่ะสอง
สองกว่าด้วยอ่า
เออ
จุดศูนย์ห้า
โอ
ครับ
นะครับ
้เออ
คราวเนี้ยหลังจากกินไปได้หกเดือน
ค่ะ
ครับ
นะครับได้ไปเจาะเลือดซ้ำ
อ่ะ
คราวเนี้ยลองมาดูกันว่ามันอยู่เท่าไหร่
นี่นี่
นี่
จาก สองจุดศูนย์ห้า ลด
ค่ะ
อือฮึ
ลงมาเหลือ หนึ่งจุดสามสาม
หุย
เฮ้ย
นะครับก็คือการทำงานของไตที่ไตมันเสื่อมเนี่ย
เฮ้ย อ่า
มันดีขึ้น
อ่า
ใช่
นะครับ
เนี่ยมีชื่ออยู่นะคุณผู้ชมค่ะชื่อคนไข้เนี่ยคุณสมโพธนะคุณผู้ชมค่ะและอันนี้คือผลหลังจากทาน Life Origin ไปค่ามันลดลงคุณผู้ชมค่ะเฮ้ยเอาจริงนะเราเป็นคนไข้หรือเราเป็นญาติพี่น้องของผู้ป่วยเห็นแบบนี้เราดีใจนะ
ถูกต้อง
เหมือนเรามาถูกทาง
และเราเชื่อว่าเจ้าตัวเองก็รู้สึกดีใจด้วยที่จะได้เห็นแนวโน้มว่าถ้าเกิดใช้
อ๋อ
Life Origin อย่างต่อเนื่องมันก็จะก้าวสู่ความที่เข้าเข้าสู่ความเป็นปกติได้มากขึ้นนั่นเองอ่า
อืม อ่าอันนี้คือเคสของคุณลุงสมโพธ
ครับ
อืม
เห็นบอกว่ามีเคสอื่นๆด้วย
อ๋อมีหลายเคสเลยครับ
อ่า
ครับ
ที่ที่เอามานี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะ
อ่
อืม
ครับ
าแล้วเคสที่สองล่ะคะเห็นบอกว่ามีเคสมาเล่าให้ฟังด้วยอีกเคสหนึ่งนี่เป็นเป็นยังไงคะพี่
ครับเคสเนี่ยถือว่าดีมากเลยคือค่าไตเนี่ยการทำงานเนี่ยมันฟื้นเร็วมากเลยภายในเวลาแค่สองสัปดาห์เท่านั้น
อืม อ๋อจริงเหรอ
ฮะ
นะครับ
ครับ โอ้โห
คือโอ้
ก็คือ ใช่ก็คืออย่างเคสเนี่ยก็คือก่อนกินเนี่ยค่า อี จี เอฟ อาร์ ก็คือการทำงานของไตเนี่ยอยู่หกสิบเจ็ดก็คือเป็นไตเสื่อมขั้นหนึ่ง
ครับ อ่า อืมอืมอืม
อ๋อ
ขั้นหนึ่งนะครับจะลงไปขั้นสองละ
ครับ
นะครับ
อ๋อ
คราวนี้จากหกสิบเจ็ดเนี่ยขึ้นเป็นแปดสิบเอ็ด
หุย
เฮ้ยเป็นปกติเลยเหรอ
คือเป็นปกติเพราะว่าคนปกติค่า อี จี เอฟ อาร์ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับแปดสิบ
อ่
ค่ะ
ตอนนี้อยู่แปดสิบเอ็ดละ
า อ
หุ
นะครับก็
ื
ย
ม
คือจากไตเสื่อมขั้นหนึ่งกลับขึ้นมาเป็นไตของคนปกติเลย
เออ
เอ
โอ้โห
อ
ในเวลาแค่สองสัปดาห์เท่านั้น
โอ
หุ
้ย
นะครับ
ยคุณผู้ชมมันเขาเรียกว่ามันปลื้มใจนะที่ทานแล้วเห็นผลการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรไม่มีใครอยากฟอกไตคุณผู้ชมแค่คิดเสียเวลาเสียสุขภาพจิตเสียเงินแพง
อืม อืม วันนี้ไม่ได้เพียงแค่คุณแบงค์พี่แบงค์ที่จะมาพูดให้เราฟังว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์นี้มันดีอย่างไร แต่มาฟังจากปากผู้ที่ใช้จริงวันนี้มีสองท่านนะมีสองท่านที่มา
โอ้ อืม
ท่านหนึ่งมาตามโปรเพราะเป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่ที่ปลื้มสุดๆ
<laughs>
มาแล้วก็มาอีกเพื่อมาการันตีและยืนยัน และที่สำคัญหลายคนคิดว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของ Life Origin ด้วย กับคุณแม่หมวย และอีกหนึ่งท่านนะ เป็นอาจารย์ เป็นผู้เชี่ยวชาญ คร่ำวอดอยู่ในวงการใครเคยทำงานด้วยจะเห็นหน้าเห็นตา คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี วันนี้ท่านก็ยังเลือกใช้ Life Origin กับเรา ต้องขอต้อนรับแม่หมวยแล้วก็อาจารย์หนุ่ยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้โห คุณแม่
นี่เล ย
เขาบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์แล้วนะ ไม่ใช่อะไรหรอกเวลา
<laughs>
Life Origin ไปที่ไหนจะเห็นคุณแม่เพราะว่าคุณ
ใช่
ค่ะ
แม่เนี่ยคือคนที่ทานจริง
อืม
เห็นผลจริง เกือบและเกือบและแต่โชคดีรอดมาได้
รอดไม่ได้
เจอ
<laughs>
ค่ะ
ของดีเข้าให้ซะก่อน
ใช่ค่ะ
คุณแม่ ดีใจด้วยจริงๆ เพราะว่าตรงนี้ลูกค้าหลายคนซื้อตามแม่กัน
ใช่ค่ะ
ใช่ซื้อ
หมดเลย
ใช่ค่ะ
ตามแม่หมดเลยอืม
เออรู้สึกเป็นไงบ้าง
ค่ะ
อืม
ก็ทานแล้วสุขภาพดีสดชื่นแม่ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามรายการนี้
อืม อ่า อื
ครับ
ค่ะอยากให้ทุกท่านสุขภาพดี
ม
ครับผม
อ่า
ค่ะ
แม่หมวยยังไม่ทีปีนี้อายุเท่าไหร่
ก็ อ๋อก็ย่างเจ็ดเจ็ดแล้วค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด
ฮะ
ใช่
เนี่ย
ก็จะเลขแปดแล้วน
อืม
เออ
ะแต่เจ็ด
ใช่
แต่คิด
สิบเจ็ดนะคุณแม่ดู
อืม
ใช่เจ็ดสิบเจ็ดจริงเหรอ
<laughs>
เสียจ้ะ
เปรี้ยว
สุดๆ ต้องถามนะ
เออ
คุณผู้ชมว่าทุกวันนี้เราเนี่ยยังไม่ทันจะเจ็ดสิบเจ็ดเท่าแม่หมวยทำอะไรก็เหนื่
ใช่
<laughs>
อยไม่มีแรง
โอ้โห
เออ
ใช่ค่ะ
อุ้มหลานได้แป๊บๆก็ต้องรีบวาง
อ่ะถูก
ใช่ค่ะ
เออเป็น
ค่ะ
อืม
แบบนั้นคราวนี้อ่ะพูดกันตรงๆ ปกติคนเอาเลขเจ็ดเนี่ยไม่ต้องเจ็ดสิบเจ็ดเท่าแม่ก็ได้ ส่วนใหญ่เขาไม่มายืนแต่งตัวไปเที่ยวหรอกนะเขานั่งนั่งนอนนอนอยู่ในบ้าน
ใช่
เห็นบอกว่าแม่เองเนี่ยคนรอบตัวเป็นแบบนั้นกันเยอะ
โอ้เยอะค่ะโอ้แม่มีเพื่อนหลายท่านเลยที่เป็นโรคไตค่ะ
ยังไงแม่เล่าให้ฟังหน่อย เอาเห
ครับอ๋อ
เพราะแม่เห็นก็ต้อง
รอ
เขารู้ตัวแล้วใช่ไหมอืม
ฟอกไตเขาเขา ฟอกวันละวันเว้นวันเลยแม่
อ๋อฟอกแล้วด้วย
โอ
โอ้โหแล้วก็
้
อ่า
ฉีดนะคะแขนเขินบวมไปหมดเลยค่ะ
ใช่มันมันจะปูดปูดปูดขึ้นเยอะนะเออ
ใช่ไม่สวยแล้วแล้วอีกท่านก็เสียชีวิตไปเมื่อเร็วๆนี้
ฮะ
อ้าวจริงเหรอแม่
อ้าฟอกไตอายุยังอ่อนกับแม่เลย
โอ้
เหรอ
เป็นเพื่อนกัน
อ่า
อ๋อ
เออแล้วอีกคนนึงกำลังฟอกอยู่
อ
โอ้โหคือเอา
เออื
ม
ง่ายๆคือเราเห็นรอบคนรอบตัวกลัวสิ
ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคนอายุเยอะจะเป็นนะอายุน้อยก็ยังเป็นได้นะคะ
อ่าใช่
เออ
ต้องต้องรีบดูแลรักษาตัวนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้นะไม่ต้องรอสูงวัยนะวัยทำงานก็เป็นกันเยอะและอื่นๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อีกเยอะเลย